รู้ รู้แท้ รู้อีหลี รู้จริง แต่เฮ็ดปลอม จริงเบิดซุอย่างที่รู้ ปลอมเพราะเฮาบ่เฮ็ด เมื่อเห็นเมื่อหยังนี่รู้เบิด รู้หาวิธีแก้ รู้ว่ามันมาแต่ไสรู้ว่ามันเกิดขึ้นจั่งใด รู้ว่ามันตั้งอยู่จั่งใดรู้ว่ามันพังลงได้จั่งใด แต่สิเฮ็ด นะความรู้นี่เป็นของจริง ความรู้นี่เป็นของจริงเป็นของตรง เป็นของแท้เป็นของที่บ่ดับ เห็นอย่างใดก็รู้ขึ้นมาทันทีเลย ปั๊บเลย ของแท้อีหลี ย่างกายอันนั้นอันนี้รู้รู้ทันทีปั๊บเลย ข้างในนี่แท้ แท้ตลอดเชื่อเขาเลยแท้ตลอด แต่พอที่เป็นอาการกายออกมาปลอมเบิดทุกอย่าง ถ้าเฮ็ดมันสิทุกข์ โลกนี้มันโลกทุกข์ บ่อยากทุกข์ ก็เลยรู้ซื่อๆ ย่างกายฟืดไปพอสิเฮ็ดได้ก็บ่เฮ็ด แต่รู้บ่ว่ามันเป็นจั่งซั้นรู้ รู้บ่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิเป็นอีกอย่างหนึ่งรู้ แล้วรู้ว่าถ้าย่างกายไปแล้วมันสิเป็นจั่งซี้รู้อ่ะรู้เบิดเห็นบ่ รู้เบิด แต่บ่เฮ็ด มันก็เลยเป็นของปลอมของปลอมนี่พลอยให้เป็นความสงสัยบาดนี้ ความสงสัยนี่ล่ะเชื้อโรค นี่ล่ะเชื้อของความ ที่เฮาอยู่ซุมื้อนี่ สงสัย สงสัยเพราะบ่เฮ็ดแต่รู้บ่รู้อ่ะจิตจิต จิตที่อยู่ข้างในนี่เขาเป็นตัวรู้เขาสิรู้ซื่อๆรู้เบิดทุกอย่าง รู้ซื่อๆบ่มีหูบ่มีตาบ่มีมือบ่มีตีนบ่มีนิ้วบ่มีเล็บบ่มีผมบ่มีหยัง บัดนี้ข้างในนี่รู้เขาอยากเห็นบัดนี้ เขารู้ซื่อๆเขาอยากเห็นว่าเฮ็ดแล้วมันเป็นจั่งใด อันใดมันถูกแท้อันใดมันผิดอันใดมัน ต่ออันใดมันตัดอันใดมันสั้นอันใดมันยาว เขามีแต่รู้ซื่อๆเกิดมาชาตินี้เขาอยากลองเฮ็ดเบิ่งทุกอย่าง เขาอยาก เฮ็ดเบิ่งทุกอย่างเขาก็เลยมาอยู่ในกายนี่เด้อฟังเด้อ เขาก็เลยมาอาศัยกายนี่ที่มีมือมีตีน นี่คือเครื่องมือ นี่ เมื่อเขามาแล้วมาแต่ความรู้ มาอาศัยตีนอาศัยมือนี่ จิตดวงนี้สิรอดจากทุกข์บ่ทุกข์บ่โศกบ่เศร้าบ่ดีใจบ่พอใจบ่ภูมิใจบ่เสียใจหยังได้ เขาต้องรู้ก่อนว่าเฮ็ดไปแล้วมันเป็นจั่งใดพาเขาเฮ็ดก่อน แต่นี่มาอยู่มีเครื่องมือครบเบิดทุกอย่างแต่บ่เฮ็ด สงสัยบัดนี้ ความสงสัยนั่นก็คือความรู้ ของจิตซื่อๆที่บ่มีกาย เบิ่งโลดว่าเฮารู้อันใดแล้วบ่เฮ็ดน่ะ นั่นละมือกุ้นแขนกุ้นขากุ้นเป็นคนพิการอยู่ในขณะนั้นเลย ขณะที่เฮาเห็นอยู่นี่เฮารู้รู้เบิด บ่ต้องอยากรู้หยังวะเกิดมาชาตินี้บ่ต้องอยากรู้เพราะเขารู้อยู่แล้วตัวรู้น่ะคือจิตที่อยู่ข้างในนี่เขารู้เบิดทุกอย่างบ่ต้องไปสอนเขา แต่เขาหลง เพราะเขาบ่เคยเฮ็ด เขาบ่เคยมีกายอันนี้ เมื่อหลงหลงหยังมันนี่หลงคิดเอามีแต่ความรู้แล้วคิดเอา เพราะบ่มีกายอันนี้เฮ็ดให้ เฮ็ดเบิ่งว่าโอ้แบบนี้มันแตกแล้วนี่โอ้ถือจังซี่มันบ่แตก นี่เขาก็สิมาจับเอาความถือคือความบ่แตกความแตกนั่นก็ที่ บ่มีอีกเลย จิตดวงนั้นที่รู้รู้แล้วหลงพอมาเฮ็ดเบิ่งเขาสิบ่หลงวะนี่เขาสิรู้เต็มๆรู้กับความจริงแล้วบ่มีผิดมีพลาดอีก ความบ่ผิดบ่พลาดนี่ล่ะคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วบ่ต้องทุกข์อีกเฮ็ดอีกก็บ่พลาดเฮ็ดอีกก็บ่ตกเฮ็ดอีกก็บ่แตก เบิ่งว่าเฮาเสียโอกาสหลายบ่ เสียดุลเสียโอกาสเสียความที่ได้เกิดมาเป็นคน ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อายุก็แค่แปดสิบเก้าสิบ เฮายังสิย่างกายนั่นกายนี่พึดนั่นพึดนี่มีแต่ความสงสัยมีแต่ความทุกข์ย่านย่างกายไปแล้วย่านผู้นั้นผู้นี้มาเห็นแล้วย่านว่าเฮาบ่เฮ็ดเฮ็ดหลายก็ย่านเขาว่าเฮ็ดเอานามีแต่แนวอ้าง เบิ่งดู พอสิดีขึ้นมาแต่ละเทื่อมีแต่แนวอ้าง อันอ้างเอาก็คิดเอาได้บ่เนี่ย เบิ่งว่าชาตินี้ชาตินี้มันเหลือหน่อยๆนึงนี่เฮาสิเฮ็ดอีหยังต่อไปมันควรสิมีจุดหมายปลายทาง ข้างในนี่เขา รู้หยังขึ้นมานี่จริงเบิดแต่เฮาบ่เชื่อเขา เพราะความขี้คร้านหนึ่ง ความย้านความย้านกับความขี้คร้านอ้างอีหยังขึ้นมาคือความขี้คร้านถ้าบ่ขี้คร้านมันต้องเฮ็ดเลยอย่าอ้าง บ่ต้องอ้างหยัง อ้างดีปานใดก็อย่าก็คือบ่เฮ็ดนั่นล่ะเห็นบ่ เบิ่งธรรมเด้ออ้างดีปานใดเหตุผลดีปานใดแม่ที่ตายพ่อที่ตายเข้าโรงพยาบาลก็อย่านั่นคือความขี้คร้านที่จะเฮ็ด บ่ต้องปฏิเสธเลย เนี่ยคือความจริง พอบ่เฮ็ดปุ๊บไปฮอด หมอก็เป็นหมอผู้ป่วยอยู่หั่นก็เป็นผู้ป่วยคันสิตายอยู่หั่นก็ต้องตายเฮายังซอยยังบ่ได้เห็นบ่เฮากลับกันเฮาแทนที่เฮาสิซอยเจ้าของตอนนี้ กลับหลงว่าเฮาไปแล้วเฮาสิซอยเขาได้ เอาไปแล้วผู้ที่ตายก็ตายคือเก่า อ่า บ่ได้ไปจัดยาบ่ได้อิหยังซอยหมอจักเม็ด นี่เห็นบ่เฮาหลงอยู่ แทนที่เฮาสิมาซอยเจ้าของ เกิดมาชาตินี้ เฮ็ดทุกอย่าง ที่ยกขึ้นมาเว้าให้ฟังนี่ คืออยู่ในวัดนี่เป็นหยังคือห้ามมายุ่งกับพระ เพราะพระปฏิบัติบ่ให้พระเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่รู้จักว่ามันผิดมันถูกมันหักมันโค่นมันพลาดมันพังมันหยัง แล้วจะมาบวชมีวัดเฮ็ดหยังวัดคือสถานที่ปฏิบัติของพระ นี่ล่ะแต่ก่อนเป็นหยังโอ้ยคือเฮ็ดอันนั้นคือเฮ็ดนี่พระก็ตายอยู่ในความสงสัย บวชเข้ามาก็ทุกข์คือเก่า บ่มีหยังดีขึ้น บวชเข้ามาแห่งกิเลสหลายกว่าเก่าอีกเป็นเปรตเป็นผีขึ้นมาอีก นี่ล่ะที่ครูบาห้ามมาตลอดแต่บ่ได้แจ้งเหตุแจ้งผลให้ฟังคักๆคือเฮาเข้ามาเฮ็ดบุญ แต่เฮาก็หลงเข้ามาฮอดเอาคือตัดคือเอาคืออันนั้นเอาคืออันนี้เห็นบ่ เฮาก็หลงของเฮามาแล้ว เฮายังมาหลงใส่ผู้อื่นอีกหลงสถานที่อีกหลงหัวเจ้าของอีกจักโลนบ่โลนจักล้านบ่ล้านจักคิ้วมีบ่มี บ่รูปเบิ่งจักเม็ด นี่พวกเฮามาซอยพระ พระเพิ่นกำลังปฏิบัติแต่เพิ่นปฏิบัติอยู่ไสป่าเขาก็บ่ให้เข้า ครูบาต้องบอกนักปฏิบัติยองเลยเกิดมาชาตินี้อย่าสงสัยเฮ็ดในวัดนี่เปิดพร้อมแล้วบ่ว่าญาติว่าโยมบ่ว่าพระ ลงมือลงไปผิดก็ให้มันรู้นำกันอาศัยกันเกิดขึ้น รู้ว่าอันนี้ถือก็อาศัยกันดับความผิดนั่นลงก็เฮ็ดแต่สิ่งที่ถูกหั่น แล้วอยู่ด้วยความย่านย่านเอาไปย่านกันมาย่านวัด ย่านอันนั้นย่านอันนี้ ย่านนั่นคือความสงสัยที่ยังบ่เฮ็ดเห็นบ่ ย่านอันใดน่ะถามว่าไปเฮ็ดหรือบ่บ่ย่านมันกัดย่านมันพังย่านมันห่างนั่น เบิ่งดูความ ความที่ ความจริงรู้ รู้ว่ามัน เฮ็ดจังซี่มันสิห่างโอ้ยบ่เฮ็ดดอกย่านมันห่างเบิ่งดูย่านนะ โอ้ย เฮ็ดมันห่างสิได้รู้ว่าเป็นหยังมันก็ห่างมันห่างจากตรงไหนห่างเพราะหยังห่างแล้วซ่อมได้บ่ซ่อมบ่ได้เพราะมันห่างจังซี่ห่างหนักห่างเบาห่างนั่นน่ะปัญญามันสิได้เห็นบ่ กลับบ่ได้ปัญญายังมีแต่ความย่าน หดอยู่คือเตา คันเฮาสิย้านของจังซี่อยู่นี่ย้านทุกอย่างนี่เฮายังอาศัยโลกอยู่ อาศัยสิ่งนั้นอาศัยสิ่งนี้ บัดนี้ตายไปแล้วมันบ่มีแนวอาศัยเฮาสิเฮ็ดจังได เฮาสิพกความย้านนี่บ่ไปนำ หลังการตายมันบ่มีแขนมีขานี่ มันสิเหลือแต่ความย้านไปอย่างเดียวย้านที่เฮ็ดหยังบ่ได้เลยบัดนี้ หนักกว่าเก่าอีกเอา อันนี้ย้านอยู่ทั้งโลกนี่มีแขนมีขานี่ขณะย้านนี่เฮ็ดได้ เฮ็ดแล้วรู้เลยว่า มันแม่นความย้านบ่ แล้วก็รู้เลยว่าเฮาเฮ็ดได้บ่หรือว่ารู้ว่าเฮาเฮ็ดถูกบ่อ่ะถ้าเฮ็ดบ่ถูกเฮาเฮ็ดจังไดให้มันถูกก็เปลี่ยนพยายามเฮ็ดให้มันถูกมันก็บ่มีความย้านบ่มีหยัง มีแต่ความเป็นปกติ เมื่อเฮาตายเดี๋ยวบัดนี้บ่เอาหยังไปเห็นบ่ บ่มีหยังติดไปแม้แต่ความดีก็บ่ดีเพราะว่า มันบ่มีหยัง เฮาลองเบิดแล้วความย้าน ก็ย้อนสงสัยก็ทำลายความย้านเจ้าของก็ย่างเข้าใส่ สุดท้ายเดี๋ยวบัดนี้บ่มีหยังไป เหมือนสงสัยโอ๊ยสิล้างถ้วยล้างจานเอาไปมาโอ๊ยอันนั้นอันนี้ออกไปเลยนี่เนี่ย มันสิติดไปจังซั่นล่ะคิดยามไหนมันก็โอ๊ยน่าสิล้างจานซอยเพิ่น แต่พอตายมื้อนั้น โอ้ยสักใครกูล้างคันกูรู้ว่ากูสิตายตอนนี้กูล้างแล้วนั่น มันสิเป็นจังซั่นมนุษย์น่ะ ความตายอยู่ตลอดเลยแต่ ประมาทอยู่ตลอด เกิดเฮาบ่เฮ็ดสิ่งนั้นเฮารู้รู้เบิดแต่บ่เฮ็ด ยกนั่นยกนี้มารู้ได้จังไดว่าเจ้าของออกไปแล้วสิมีโอกาสได้มาเฮ็ดอีก รู้ได้จังไดว่าสิบ่ตาย รู้ได้จังไดว่าสิย่างได้ย่างกลับมาเฮ็ดของหมู่นี้อีกประมาทนะ ประมาทนะประมาทที่สุดเลย โอ้ยออกจากบ้านไปกันบ่คิดบ่ฝันว่าสิไปเป็นจังซี่ไปตาย บ่มีใครคิดไว้ดอก เนี่ยพอเฮาอยู่อยู่กับธรรมกะ ข้างในมันเป็นธรรมอยู่แล้ว บ่ต้องอยากรู้จงอยากเฮ็ด เฮ็ดหลายๆตรงปัญญาที่สิหลุดพ้นก็นั่นล่ะ ตรงเฮ็ดนี่ล่ะมันสิเซาย้านตรงเฮ็ดนี่ล่ะมันสิรู้ว่าย้านมันแม่นอีหลีอยู่บ่ กลับกันเลย พอผู้อื่นย้านเจ้าของย่างใส่พอเจ้าของเฮ็ดมาแล้วเฮ้ยบ่ต้องไปย้านนี่ภาษานี่มันบ่ได้เป็นหยังเลยนี่เฮ็ดจังซี่จังซี่จังซี่จบอย่างนี้เลยความภูมิใจก็บ่เอาเสียใจก็บ่เอาดีใจก็บ่เอา หลุดพ้นจาก สองข้างคือบุญคือบาปคือทุกข์ บ่อยากเอาฮอดสวรรค์บ่อยากไปฮอดนรกบ่ต้องเอาหยังมาเอาอยู่ตรงกลางๆนี่ ย้านกะตีสิ่งนั้นแล้วเห็นบ่ พวกเฮานี่อยู่ด้วยความเบียดเบียนผู้อื่น ย้านอันนั้นท่านเบียดเบียนเขาแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นตาย้านเป็นตาขี้เดียดเป็นตาซัง เบิ่งดู แค่ย่านซื่อๆนี่เหนียว ย่านปั๊บนี่เขาเป็นพิษเป็นภัยแล้ว คันบ่มีเฮาย่างเข้าไปหาเขานี่เขาอยู่สะดวกสบายเขาบ่เป็นทุกข์เขาบ่เป็นภัยแต่ พอมีเฮาย่างเข้าไปโอ้ยย่านโอ้ยขี้เดียดโอ้ยนั่นเห็นบ่เขาอยู่ซื่อๆของเขาพอเฮาเข้าไปมีวัตถุอย่างที่เขาบ่อยากได้ แสดงว่าตัวจังไรไฟใหม่มันโตเฮานี่ล่ะ ตัวอัปมงคลกับตัวเฮาตัวมหามงคลกับตัวเฮานี่ล่ะ เฮาเฮ็ด เอาอัปมงคลมันก็ได้อัปมงคลเฮ็ดเป็นมหามงคลมันก็เป็นมหามงคล เห็นว่า บอกแล้วว่าชาตินี่เกิดมานี่ อยากได้หยังเฮ็ดได้เบิด อยากเอาหยังเอาได้เบิด อยากเป็นหยังเป็นได้เบิดทุกอย่าง แต่เฮาบ่เฮ็ดสักอย่างที่อยากเป็นที่อยากไป แล้วก็ไปนั่งคิดนอนคิดเอา พอตายแล้วมันบ่ได้อาศัยความคิดนะอาศัยความจริงว่าเจ้าเฮ็ดหยังมาแน่ เป็นห่วง วัดว่านำลงไปมันบ่กล้าเป็นอย่างอื่นดอกนา ต่อให้มั่งศาลานี่ลง ขุดสาออกไปข้างนอกยกขี้ดินออกไปเบิดวัดนี่ก็เป็นวัดคือเก่าผู้ใดมาก็ว่านี่วัดคือเก่า เนี่ย เพราะเฮาจะไปยึดติดกับสิ่งของต่างๆ อาศัยมันได้แค่มีร่างกายเด้อ อยู่ในโลกนี่ อาศัยของในโลกนี่ได้เฉพาะมีร่างกายนี่ถ้าบ่มีร่างกายนี่ เห็นบ่อาศัยยังบ่ได้ในโลกนี่ แค่เฮามาอาศัยของหมู่นี่เฮ็ดให้มีปัญญา เฮ็ดให้มีปัญญาว่าโอ้มันเป็นจังซี่มันบ่ได้เป็นคือเฮาคิดเฮาตีไปปั๊บเฮาไปเฮ็ดโอ้มันบ่ได้เป็นคือเฮาตี เฮาเดาเอาโอ้มันบ่เป็นคือเฮาเดาตัวนี้มันเป็นจังซี่นั่นเฮ็ดแล้วมัน มันสิพ้นไปทุกอย่างที่เรียกว่า ทุกข์นี่โลกทุกข์โลกสงสาร ทุกข์อย่างความสงสัยแล้วก็ไปอ้างเอาว่าสงสารตนเขาบ่เฮ็ดละเห็นวะ เพราะสงสารเขาเพราะอันนั้นไผทุกข์บัดนี้เจ้าของที่บ่เฮ็ดนั่นล่ะเห็นบ่มันสิกลับกลับไปกลับมาอยู่นี่บ่ทุกข์ก็สงสารบ่สงสารก็ทุกข์ เจ้าของบ่มีสิกินเอาให้ที่ตนเขาเอาให้เขากินเจ้าของบ่ทุกข์บัดนี้ หั่นน่ะ ปัญญาเดี๋ยวบัดนี้เอาเจ้าเอาซะนี่ข่อยเอาซะนี่เอาแบ่งกันกินบ่ต้องข่อยก็บ่อยากดีดอก คันให้เบิดนี่โอ้ยเจ้าของดีหลายแต่ทุกข์เต็มๆเพราะฉะนั้นบ่เอาดีบ่เอาชั่วเอากินเพราะมันมีเท่านี้ก็กินเท่านี้ละแบ่งกันกินอิ่มบ่อิ่มก็บ่บ่เกี่ยวมันมีเท่านี้เนี่ยเอาความจริงนี่เฮ็ดลงไป บ่ต้องสงสารของในโลกนี่บ่ต้องลิตนกรรมไผกรรมมัน ลิตนได้ก็บ่เห็นว่าไปแก้ไปเฮ็ดหน้าด้านเห็นบ่ ลิตนหยังขึ้นมาด้านขนาดดื้อขนาด เบิ่งอยู่ในทีวียังโอ้ยลิตนเขาเนาะลิตนลิตนนี่หยัง ลิตนแล้วเฮ็ดบ่ได้ยาลิตนนี่บ่คิดเอา คันเฮาสิลิโตนอีหยังสักอย่างเฮาต้องเฮ็ดได้อีหลีหรือว่าความลิโตนนี่นะที่เปรียบให้เห็นชัดๆเลยเป็นหยังคือบ่อยากให้ลิโตนเป็นหยังคือบ่ให้ลิโตนเพราะลิโตนได้เฮ็ดบ่ได้ลิโตนได้ที่หลงบ่เฮ็ดแล้วความลิโตนนี่ออกมาจากหยังเจ้าของยังซอยเจ้าของบ่รอดถ้าเจ้าของรอดแล้วสิบ่ลิโตนผู้ใดในโลกนี้มีแต่เอาทางที่เขายังหลงว่าลิโตนหั่นผู้ที่รอดแล้วสิไปซอยให้รู้ว่านี่บ่แม่นความลิโตนเฮ็ดจังซี่จังซี่จังซี่บุคคลนั้นก็สิบ่มีความลิโตนอีกต่อไปทุกข์ก็สิบ่เกิดขึ้นเบิ่งนั่นจัดงานปฏิบัติธรรมพระยังเอาหัวบ่รอดเลยได้มายืมโต๊ะเห็นบ่นั่นมันยังบ่รอดหยังเลยมันจัดการปฏิบัติธรรมมึงดูมาบ่แดกนั่นน่ะเอาเว้าคักๆรอดนั่นน่ะธรรมะมันบ่ได้เป็นจังซั่นธรรมนี่มันต้องเอาตัวเจ้าของรอดไม่เบียดเบียนแล้วถึงต้องออกไปซอยผู้อื่นได้แต่นี่ให้ผู้อื่นเข้าไปซอยแล้วก็อ้างธรรมว่าปฏิบัติธรรมบอกว่าธรรมที่ซอยว่าซั่นแต่เบิ่งความจริงนั่นแลนหูหายืมนั่นหาเอาอันนั้นหาเอาอันนี้ธรรมะบ่ได้เป็นจังซั่นนะธรรมะต้องหลุดพ้นไปแล้วค่อยมาเอาผู้อื่นได้บ่พ้นบ่ได้สิมาพาเขาย่างจูงตำหน้าตำหลังนี่นี่เห็นว่าครูบาแดนพาเฮ็ดหยังตำตำหัวเลื่อนเบิดแขนเลื่อนขาเลื่อนเบิดเพราะเขาบ่รู้จักทางจูงไปเขาก็จับมือเอาย่างไปเขาพาบูน้ำก็ไปน้ำน้ำหวังว่าจะดีเป็นหยังขึ้นได้มาลกน้ำลกอันนั้นลกอันนี้มาท่าหยงท่ายานั่นล่ะเขาหลงซอยเจ้าของก่อนก่อนที่ซอยผู้อื่นผู้บาซอยเจ้าของมาจนถึงที่สุดของโลกนี้ที่เฮ็ดได้แล้วถึงกล้าลงมาถึงกล้ากลับมาเว้ามาหยังถึงกล้ามาบอกมาจี้มาบังคับมีแต่ความบริสุทธิ์บัดนี้บ่มีหยังซ่อนเร้นอยู่ในหั้นแล้วความจริงที่เราบ่เคยเห็นก็สิได้รู้รู้แล้วก็ไปเฮ็ดให้เห็นจริงๆด้วยเจ้าของหั่นน่ะอย่ามาสงสัยธรรมะธรรมะเป็นของจริง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี่เป็นของแท้ของจริงมาตลอดอย่ามาสงสัยถ้าสงสัยน่ะแสดงว่าเฮายังบ่ไปเฮ็ดถ้าเฮาไปเฮ็ดแล้วโอ้โลดบ่ต้องถามผู้ใดว่าถูกบ่ถูกครูบานี่ถือพระพุทธเจ้าที่สุด ไผที่ดีในโลกบ่ บ่ดีดอก ว่ามันดีเดี๋ยวมันก็ตายหนีจาก บ่มันก็เฮา ของในโลกนี่ไปยึดเอาอันใดทุกข์เบิด คันบ่สิ่งนั้นไปก่อนก็เฮาไปก่อน คันเฮาไปก่อน เฮาสิห่วง คันมันไปก่อน ก็ยังดี คันสิ่งของพวกนั้นไปก่อน เกิดเฮาไปก่อนนี่เฮายังคามันอยู่นี่โอ้ตายเสียหายอะสาธุ <coughs> คักคักเลิศโลกนี่